สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง เทคนิคหรือวิธีการกว้างๆของการใส่ปุ๋ยนาดินทรายที่จะพูดของดินทรายเพราะว่าลองพูดแบบรวมๆแล้วมันคลิปยาวมากนะครับก็เลยมาบอกเฉพาะนาดินทรายก่อนนาดินทรายเนี่ยกายภาพของเขาก็คือเป็นดินที่เม็ดใหญ่ๆใหญ่ใหญ่ที่สุดอะ โดยที่เขามีความสามารถในการดูดซับธาตุอาหารได้ต่ำมากดังนั้นผมจะแนะนำวิธีการหว่านปุ๋ย ที่เหมาะกับดินทรายโดยคุณจะรู้เลยว่า หว่านไปไม่กี่วันแล้ว ปุ๋ยก็หมดแล้วดังนั้นเนี่ยวิธีการที่ผมจะบอกคือต้องหว่านบ่อยๆแต่หว่านน้อยๆเอานะครับส่วนใครเป็นนาดินเหนียวปนทรายเป็นดินที่ดีมากๆอันนั้นอ่ะไม่ต้องใช้แบบนี้ก็ได้แต่ใครที่มีปัญหาดินทรายมากๆเก็บน้ำไม่ค่อยอยู่อันเนี้ยจะมีปัญหาเรื่องการหว่านปุ๋ยนะครับโดยที่การหว่านปุ๋ยครั้งแรกของนาดินทรายผมแนะนำให้ที่ไม่เกินยี่สิบวันเขาจะหว่านเร็วกว่าชาวบ้านหน่อย นะครับโดยที่คุณอาจใช้ยูเรียผสมกับปุ๋ยสูตรสิบหกเสมอ เออสิบหกเสมออ่ะสิบห้าเสมอแล้วก็สิบหกแปดก็ได้ในครั้งแรกนะครับหลังจากคุณหว่านไปแล้วปุ๊บทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน บางทีปุ๋ยมันจะหมดก็ใช้วิธีการเอายูเรียไปพาวเอาเรื่อยๆจนถึงเข้าท้องก็ใช้วิธีการเดียวกันก็คือคุณก็ใช้สิบหกเสมอสิบห้าเสมอ หรือหรือสิบหกแปดแปดผสมกับยูเรียหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนกัน หว่านไปแล้วก็ทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันก็ดูว่าตรงไหนเริ่มเหลืองก็พาวปุ๋ยไปอย่าให้มันมีอาการ เหลืองก็พอเหลืองเหลืองนี่คือออกเอ่อตองสีสีเขียวตองอ่อน ตองอ่อนก็คือเขาปุ๋ยไม่พอปุ๋ยหมด เอาแค่ยูเรียก็พอเพราะว่าสิบหก เอ่อเพราะว่าสองตัวท้ายเนี่ยมันไม่ค่อยขาดมันไม่ค่อยสูญเสียในดินได้ง่ายดังนั้นเนี่ยมันยังพอใช้อยู่แต่ยูเรียมันจะหมดเร็วมันอาจจะระเหยหรือไหลไปตามน้ำก็ได้ซึมลงใต้ดินก็เยอะ ดังนั้นเนี่ยก็คือ พยายามดูเรื่อยๆตรงไหนเริ่มมีปัญหาเขียวตองอ่อนแล้วก็เอาปุ๋ยยูเรียไปพาวจนกระทั่งช่วงข้าวโพเท อันเนี้ยเราจะใช้ยูเรียอย่างเดียวพาวเอาประมาณสิบกิโลต่อไร่เพื่อกระตุ้นการออกรวงดังนั้นเนี่ย ใครที่เป็นนาดินทรายผมแนะนำแบบนี้เพราะว่าปุ๋ยเขาหมดเร็วมากถ้าเรามารอระยะอย่างที่ผมอย่างที่เขาใช้กันพวกนาดินเหนียวเนี่ยนาดินทรายจะได้ผลผลิตต่ำแล้วก็ไม่ค่อยโตนะครับ ส่วนใครมีปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมก็ยินดีที่จะตอบคำถามทุกคนส่วนใครที่ชอบก็ฝากกด ไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับวันนี้สวัสดีครับ